สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นเรื่องของเครื่องบินที่เหมาะสมกับประเทศไทยกันต่อนะครับ อารมณ์มันก็ยังค้าง หลังจากที่สหรัฐอเมริกาไม่อนุมัติขาย เอฟ สามสิบห้า ให้กับไทย มันก็เกิดอาการเพ้อเจ้อกันแบบคลุ้มคลั่ง เพ้อเจ้อชนิดที่ว่าไม่สนลูกใคร บางคนจินตนาการไปว่าสหรัฐอเมริกานะครับ จะขาย เอฟ สิบห้า ซี Eagle ให้กับไทย จริงๆเขาแค่มาซ้อมรบ เกิดอาการหลอนนี่ไปหมด เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ก็จะเอา เอฟ สิบหก Viper ก็อยากได้ ที่ผ่านมานะครับ แอดมินนำเสนอเรื่องราวเครื่องบินไปแล้วนี่หลายรุ่น พร้อมกับเรื่องราวประจำตัวของมัน ว่ามันเหมาะสมกับประเทศไทยไหม โดยที่แอดมินเนี่ยไม่ได้สรุปว่าลำไหนเหมาะสมกับประเทศไทยนะครับ มีเครื่องบินอยู่รุ่นหนึ่งที่หลายคนนี้สนใจ มันน่าจะเหมาะกับประเทศไทย ไหนๆก็ไม่ได้ เอฟ สามสิบห้า แล้วนะครับ มันก็คือ เอฟ สิบห้า เจ ของญี่ปุ่น แน่นอนว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องการขายให้กับพันธมิตรในอาเซียน ญี่ปุ่นก็ประกาศออกมาเช่นนั้นนะครับ แน่นอนว่ามันก็เป็นความหวัง ไม่ต้องถามว่า เอฟ สิบห้า เจ เนี่ยมันน่าสนใจไหม นาทีนี้อยากได้หมดแล้วครับ ไม่สนลูกใครนี่ตามเคยเราไปดูว่า เอฟ สิบห้า เจ คืออะไร เป็นมาอย่างไร ทำไมถึงน่าสนใจนะครับ ชื่อเต็มๆคือ Mitsubishi เอฟ สิบห้า เจ คือรุ่นที่นั่งเดียว แล้วก็ เอฟ สิบห้า ดี เจ ก็คือรุ่นสองที่นั่ง ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยได้ลิขสิทธิ์มาจาก McDonnell Douglas มาผลิตเองในญี่ปุ่นนะครับ โดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industry ญี่ปุ่นไม่ได้ซื้อมาแบบประเทศอื่น ญี่ปุ่นก็ยังผลิตเป็น เอฟ สิบห้า เจ ไค ซึ่งปรับปรุงมาจาก เอฟ สิบห้า เจ รุ่นที่นั่งเดียวให้ดีขึ้นด้วยนะครับ เครื่องบินต้องแยกระหว่างหนึ่งที่นั่งกับสองที่นั่ง เพราะว่าลักษณะนี้มันต่างกัน ต้องแยกแล้วก็ทำความเข้าใจตรงนี้ เราถึงจะเข้าใจธรรมชาติของเครื่องบินนะครับ สุ่มสี่สุ่มแปด เอาเครื่องบินสองที่นั่งเนี่ยไปขับไล่ มันก็จะกลายเป็นไม่รู้สี่ไม่รู้แปด จอดแบบระนาวเหมือนกับ su สามสิบ เอฟ สิบห้า เจ แล้วก็ เอฟ สิบห้า ดี เจ ของญี่ปุ่นมีทั้งหมด สองร้อยสิบสาม ลำจากข้อมูลนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสิ่งที่เชื่อได้แน่ๆคือมาตรฐานญี่ปุ่น ญี่ปุ่นต้องใช้วัสดุที่ดีกว่าต้นฉบับแน่นอน อันนี้ไว้ใจได้นะครับ รวมถึงเครื่องยนต์ ญี่ปุ่นก็ได้ลิขสิทธิ์มาผลิตเอง อุปกรณ์ภายในของ เอฟ สิบห้า เจ แล้วก็ เอฟ สิบห้า ดี เจ ญี่ปุ่นนี้ใส่เต็ม แต่ว่าสิ่งที่ เอฟ สิบห้า เจ ไม่มีก็คือ Link สิบหก ที่เป็นระบบเชื่อมต่อข้อมูลของสหรัฐอเมริกานี้เท่านั้น แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย เอฟ สิบห้า เจ ไม่ด้อยนะครับ โดยเฉพาะ เรดาร์ เอฟ สิบห้า เจ ต้นฉบับเรดาร์ อีซ่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเอามาใส่กับ เอฟ สิบห้า เจ นี่อยู่แล้ว อันนี้หลายคนยังไม่รู้นะครับ เรดาร์แบบอีซ่าที่ทันสมัยที่สุดในโลกในตอนนี้ ญี่ปุ่นนี่เป็นต้นแบบ แล้วก็เอามาใส่กับ เอฟ สอง นี่เป็นลำแรกตั้งแต่ปีมะโว แต่ว่ารัสเซียเนี่ยเพิ่งได้มาใส่กับ su ห้าสิบเจ็ด เมื่อวานนี้เองนะครับ รายละเอียด เอฟ สิบห้า เจ นี่เยอะมาก สรุป เอฟ สิบห้า เจ อุปกรณ์ครบแบบนักรบซามูไร แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือดาบคาตานะ เอฟ สิบห้า เจ ได้แค่มีดสั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยถูกจำกัดอาวุธ ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศของ เอฟ สิบห้า เจ มีแค่ เอ ไอ เอ็ม เซเว่น Sparrow ที่มีพิสัย สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ เอ ไอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder ที่มีพิสัย สามสิบห้า กิโลเมตร แม้ว่าญี่ปุ่นจะพัฒนาขีปนาวุธใช้เองอย่าง เอ เอ เอ็ม สาม สี่ แล้วก็ ห้า ที่มีพิสัยไกลขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรใน เอ เอ เอ็ม สี่ บี แต่ว่าถูกจำกัดการใช้นะครับ ก็เป็นผลมาจากคดีในสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากถูกจำกัดพิสัยของขีปนาวุธแล้ว ก็ดูเหมือน F สิบห้า ของญี่ปุ่นเนี่ยถูกจำกัดพิสัยการบินนี้ไปด้วย ไม่มีการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศนะครับ ญี่ปุ่นมีการขออัปเกรด F สิบห้า จากสหรัฐอเมริกา ล่าสุดเท่าที่แอดมินจำได้เนี่ยสหรัฐอเมริกาก็อนุมัตินะครับ แต่ว่าเรื่องขีปนาวุธอากาศสู่อากาศยังไม่ให้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นั่นคือสิ่งที่ญี่ปุ่นนี่ไม่พอใจ อยากขาย F สิบห้า เจ ทิ้ง ซามูไรมีดสั้นจะไปรบกับใครได้ล่ะครับ แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับ อาวุธที่ใช้กับเครื่องบินแต่ละประเทศนี่ไม่เหมือนกัน แม้ว่าจะใช้เครื่องบินรุ่นเดียวกันก็ตามนะครับ เช่น F สิบหก ของยุโรปได้ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ แอมแรม ก็คือระยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่วน F สิบหก ของตุรกี อียิปต์ ปากี อิรัก ก็ได้แค่พิสัยใกล้เท่านั้น สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร อย่างมีข่าวว่ากิฟเพนของสวีเดนนะครับ ทดลองใช้ขีปนาวุธเมเดียร์ระยะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร กิฟเพนไทยหวังว่าจะได้ด้วยนี่ไม่มีทางนะครับ อย่าไปหวังต้องเข้าใจตรงนี้ เลอะเทอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ F สิบห้า เจ ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นนี้ต้องการขาย แต่ว่า F สิบห้า ทุกลำโดยเฉพาะ F สิบห้า รุ่นที่นั่งเดียว สหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์นะครับ ไม่ให้มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้น ยกเว้น F สิบห้า รุ่นสองที่นั่ง ที่เอาไปโจมตีภาคพื้น อย่าง F สิบห้า E Strike Eagle อันนี้ขายได้ แต่ว่าขายให้เฉพาะพันธมิตรใกล้ชิดเท่านั้น ไม่ขายแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เพราะฉะนั้น F สิบห้า เจ กับไทย แทบไม่มีทางเป็นไปได้ มันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ